ก็ไม่รู้นะได้ยินเขาพูดมาอีกทอดหนึ่งว่า ถ้าใครเจอเสื้อคนนั้นแหละเป็นฆาตกร
อืมอันนี้ใครเป็นคนพูดครับ
อันนี้อันนี้ใครเป็นคนพูด
อืม
ขอไม่พูดได้ไหมเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเขา
อืมแต่เป็นทางครอบครัวเขาพูดใช่ไหมครับ
ใช่
แปลกใจไหมว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้พี่
ก็แปลกใจอยู่แต่ พูดอะไรไม่ได้
อืมและตอนนั้นเนี่ยเราได้ช่วยกันหาเสื้อไหมครับ
ก็มีแต่ ชุดสืบสวนขึ้นไปแล้วก็ชาวบ้านก็ช่วยกันหาอยู่แต่ก็หาไม่นานก็คือให้เขาสืบเองเลย
อืมคือชาวบ้านหาอยู่แล้วทีนี้โดนโดนทางครอบครัวว่ายังไงนะครับ
ก็เขาก็บอกว่าถ้าใครเจอเสื้อก็คนนั้นแหละฆาตกรก็คือเขาก็คือ เริ่มไม่อยากหาแล้วไม่มีกำลังใจหาแล้ว
เขาก็ห้ามนะเขาก็ห้ามว่า ก็คือไม่อยากให้ป้าไปหาเสื้อ ประมาณว่าถ้าใครเจอเสื้อแล้วมันจะอันตรายมันจะอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เลยบอกว่า เราอ่ะเป็นญาติ ป้าบอกหลายครั้งแล้วแต่บอกกับแม่กับพี่น้องก็ตามเราเป็นญาติ ถ้าเราไม่หาหลักฐานช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วใครจะมาหาช่วยเรา ก็ป้าก็มองด้วยความเขาเขาเป็นห่วงป้ามากกว่าอะไรเงี้ย
เราก็พยายามออกตามหาเสื้อที่หายไป
อืม
เพื่ออยากเจอเพื่อจากเอามาเป็นหลักฐานให้มัดตัวคนร้าย
ครับ
แต่แม่น้องกลับมาบอกว่าถ้าใครไปเจอเสื้อให้ระวังตัว จริงๆถ้าคนที่เป็นพ่อแม่น่ะ
เออ
ยิ่งหาหลักฐานได้เท่าไหร่มันยิ่งจะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้ได้ไวขึ้น
อืม
แล้วทำไมพ่อแม่เขาไม่อยากเห็นเสื้อผ้าลูกเขาที่หายไป
ทำไมถึงต้องบอกว่า
เขากลัวอะไรล่ะครับ
ทำไมใครอุ้ย หมายถึง
ผมถามว่าเขากลัวอะไรเขาไม่อยากเห็นเนี่ยเขากลัวอะไร กลัวไปจับหรือว่ากลัวมีหลักฐานติดเสื้อหรือ
หรือกลัวอะไรกันแน่
ก็กลัวอะไรครับที่คิดที่ผมคิดอยู่ตลอดเวลาและผมไม่เคยไปพูดผ่านสื่อเลย
ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอ บางทีมันก็เป็นเรื่องดี ถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง พ่อจะไปชี้ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ จะพาตำรวจไปเอา ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอ บางทีมันก็เป็นเรื่องดี ถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง พ่อจะไปชี้ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ จะพาตำรวจไปเอา